เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาในช่วงของการตะลุยนะครับ กิจกรรม Worldwide อีกเหมือนเช่นเคยนะครับผมก็กลับมาอยู่ในทีม Full Power นะครับผมรอบนี้ผมได้จัดทีม Full Power มาตบเกรียนโกคูแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าทีมนี้จะไหวไหมนะต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างมีความ เสียวอยู่นะ <laughs> ต้องบอกเลยว่ามีความเสียวและความกดดันอยู่นะครับ เพราะว่าเจอโกคูไอ้นี่แหละมันโคตรเก่งเลยนะครับผม เนาะมาดูกันว่าจะไหวขนาดไหน ดูดิโอ้โหมัน ขนาดมันตีเจฟีสีเขียวผมนะ ต้อง stack ครับผมบอกเลย
本気を見せてやる。
โกคูต้อง stack นะครับ ไม่ stack ตายครับ เราเนี่ยนะครับตาย <laughs> โอ้โหมันเถื่อนมากๆนะ ต้องพยายาม stack ท่าไม้ตายให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะฮะ เดดบรีม คือทีมนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งเลยคือเราจะต้อง stack นะครับในส่วนของท่าไม้ตายเพื่อเพิ่ม status ในการพลังโจมตีพลังป้องกันนะครับ ดูดิเจฟียังไม่สามารถที่จะแทงได้เลยนะครับ เซลก็ต้องยิงท่าไม้ตายทุกครั้งนะฮะใครที่คิดจะก๊อปปี้ทีมนี้นะ ระวังนะครับ จุดเสียคือตรงนี้เลยนะฮะ สวยแล้ว อันนี้บอกได้คำเดียวนะว่าทีมค่อนข้างที่จะ บัดซบมากๆเลยนะ <laughs> ใช้คำนี้ได้เลยไหม ผมขอใช้คำนี้ได้เลยไหมโอ้โหอะไรครับนี่ โอ้โหต้องยอมครับต้องยอม ต้องยอมจริง โอ้โหเฮ้ย ไม่นะไม่มีใครได้ท่าไม้ตายครับเป็น rotation ที่ห่วยแตกที่สุดเท่าที่ผม เล่นมาเลยนะ rotation นี้เนาะในด่านนี้นะ <laughs> โคตรห่วยเลยอะ โอ้โห 200,000 ไป 20,000 คือจุดอ่อนของทีมนี้อย่างหนึ่งคือเซลครับอันนี้ต้องบอกตรงเลยว่าเซล LR นะครับเป็นจุดอ่อนของ Full Power ทีมนี้นะ เป็นจุดอ่อนเฉพาะเซลนะตัวเดียวเลยนะครับค่อนข้างที่จะลิงก์ห่วยแตกกับกว่าชาวบ้านเขาเลยนะ ทำให้มันดูแบบว่าค่อนข้างที่จะอ่อนกว่าตัวอื่นนะ เราก็ต้องมาคาดหวังนะครับว่าเซลสามารถที่จะใช้ทำไม้ตายในการแปลงร่างเพื่อฮิวเลือดในจังหวะที่ถูกต้องนะฮะ มาโอ้โห เจอแบบนี้เข้าไปผมนี่ โอ้โหเฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่มันเกิดบ้าอะไรกันขึ้นครับ <laughs> โกคูมันเป็นบ้าอะไรมันวะเนี่ยตีดูตีดิ ต้องบอกว่าโกคูตัวนี้ตีเถื่อนมากเลยนะ อุ้ยแล้วมันต้องบอกเลยว่าแล้วโกคูไม่ได้ยิงท่าไม้ตายใส่ตัวแท้งเราด้วยไง ก็มีความกังวลครับ ใครจะโดนครับโอ้โหเจฟีโดนครับผมฮืออะฮือ โอ้ย เออหน้าผมต้องใช้ item แล้วนะ <laughs> ไม่ไทยนี่ผมตายนะเจฟี stack ไป เท่าไหร่ โอ้40,000อะคือ40,000โอ้ยโอเค เซลเพิ่งพูดไปหยกๆนะว่ามันสามารถที่จะเป็นตัวพลิกเกมได้ถ้ามันแปลงร่างได้ในเวลาที่เหมาะสมนะครับมึงทำถูกครับเซล <laughs> นายแปลงร่างในเวลาที่เหมาะสมมากๆเลยล่ะ โอ้แต่ทีมเราค่อนข้างที่จะ เจอค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะ แต่ผมเชื่อมั่นนะครับในเซลว่ามันน่าจะแทงได้ เฮ้ยโอ้โห สวยแล้ว โอเคยังติดท่าไม่ตายอยู่เนาะยังแตกอยู่ มา อย่างน้อยก็ไม่น่าตายนะ <laughs> ในความคิดผมนะเจฟีตี2ทีเนาะมาดูว่าโกคูจะเหลือเลือดเท่าไหร่นะ น่าจะหลอดกว่าปะ ได้2หลอดเน้นๆเนี่ยหลอดเลือดโกคูหายไปแน่นอน อีกทีไหมแหมหรือว่าจะอีกทีหนึ่งเจฟีโอ้โหใส่3,400,000เท่าไหร่อุ้ย30,000เอาเรื่องนะฮะ เซลเอาหน่อย stack ไป ชนะทางเว้ย โอเค อุ้ยขนาดชนะทางกันเนี่ย โอเคครับเจฟีผมคึกแล้วครับผม บอกเลยว่าเจฟีผมคึกแล้วเอาสิ มาสิ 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 มาดิมาดิมาดิ มาดิเจฟีเอาหน่อย stack ไปเรื่อยๆลูก อีกทีนึงโอ้โหบ้าเอ้ย ผมรู้ว่าจะแตกใจโดนทำไม่ตายอะกือ โอ้ย ไม่เป็นไรครับ โอ้โหโชคร้ายเนาะเธอหน้าเราต้องใช้ ท่าไม้ตายเอ้ยฮิวแล้วฮะ ต้องใช้ item หน่อยเนาะ โอเคตอนนี้เรามีตัวแท้งถึง2ตัวเลยนะครับแถมเซลล์นะครับเราได้ระเบิดพลังด้วยเนาะโอเคเลยนะครับสำหรับผม ใช้ item นะครับในการฮิวเลือดขึ้นมา เจฟีดแพ้ทางนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอาเจฟีดลงออกไปใน rotation ก่อนเนาะเซลล์ใช้ไปเลยฮะ
お遊びはせんぞ。
เพราะมันสีเขียวไงผมว่าเราใช้ไปเลยดีกว่านะฮะ
覚悟するがいい。地球ごと消えてなくなれ。
เดี๋ยวผมเอา เจฟีดมาตำแหน่งที่2ดีกว่าวะยังไงก็ยังอยากให้เจฟีดอยู่ในตำแหน่ง rotation ที่ดีอยู่นะ โอเคอย่างนี้ไป นิดเดียวก็ไม่ได้เนาะใจร้ายใจดำจริง <laughs> นิดเดียวก็ไม่ได้เนาะโอเคมาครับผม ตบ สวยครับเซลตบไปทีนึง สวยแล้วมันจะใช้น้ำตายใส่ใครวะเนี่ยโอ้โห5,200,000เจอโกคูเจอโกคู เจอตัวละครประเภทโกคูต่อยต่อยเตะเตะ โอ้โห กูคิดถูกจริง มาครับ มาใกล้ล่างสุดยอดแล้วครับ สีแดงอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่าดามพลังป้องกันของเจฟีสขึ้นมาแบบเยอะมากๆแล้วนะ ผมว่าน่าจะเอาอยู่แล้วนะ แต่คนที่มีสิทธิ์จะไปได้คือเซลล์เนี่ยแหละฮะต้องรีบ stack หน่อยนะคือพลังป้องกันยังไม่เกิน150,000เลยอะ ลำบากนะครับงี้ไปด่านสุดท้ายต้องบอกเลยว่าลำบากมาก แต่มันทำให้ตายไปแล้วพลาดแล้วบอกเลยโกคู เจฟิสเอา โอ้3,500,000เบิ้ลหน่อยดิ เบิ้ลหน่อยแหมนึกว่าจะเบิ้ล ไปเซล stack ไปเร็ว7,000หรอโอเคนะ โอเคครับ ถ้าไม่ตายไม่ถึงอีกไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหอะไรครับนี่ โอ้ยหมื่นกว่า20,000เจ็บเจ็บ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้โกคู ไปอีกทีนึง เขาติดสักอีกทีนึงเหรอวะ อุ้ยเซฟโคตรแข็ง อุ้ยสวยแล้วเจฟิงข้างหลังโดนมั้ยเนี่ย โอ้โหยังพูดไม่ทันเลยคำเลยโดนปะเนี่ยโดนจริงๆด้วยฮะ เท่าไหร่วะเนี่ยอะกือ อุ้ย โอ้ย บ่อแท้ๆครับสวยแล้ว ต้องบอกเลยนะว่าสวยจะจัดเลยฮะ โอ้โหแล้วผมกะผิดนะไม่เหลือ item เติมเลือดแล้วนะตอนนี้ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ไม่เหลือ item เติมเลือดแล้วนะฮะ turn หน้าคือเราเหลือ item 2 item นะครับคือทางด้านของพลังป้องกันทั้ง2อย่างเลยนะแสดงว่า turn หน้านะครับ เราต้องห้ามเสียเลือดไปมากกว่านี้แล้วนะครับผมไป เจฟีด ตายไป เฮ้ยไม่ตาย what ไปแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห เองยังจะโผล่หัวมาอีกเหรอ เอาไงดีฮะ โอ้โห คือถ้าโดนท่าไม่ตายนี่เราก็จุกเหมือนกันนะ แต่ผมอยากเก็บท่าไม่ตายไว้เผด็จศึกอะผมไม่ใช้แล้วกันเนาะ ผมว่าท่าไม่ตายของเจฟีตัวนี้มันเก็บไว้ดีกว่า ต้องบอกว่าถ้าไม่ตายของเขายังเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะฮะ โอ้โห โอเค โอ้แต่ rotation เราไม่ค่อยดีเนาะเพราะว่าผมกะจะให้ทางด้านของเจฟีออกมาใน turn ถัดไปนะในการเจอกับโกคูสีม่วงนะฮะสวยแล้วไง บอกได้คำเดียวครับว่าจะใช้ item เถอะครับผม <laughs> บอกได้คำเดียวนะครับว่าใช้ item เถอะครับผมตายแน่นอนนะครับถ้าไม่ใช้ ไป โอ้โห โอ้ นี่ขนาดใช้ item นะฮะ ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเหมือนกันนะ นี่ขนาดเราใช้ item นะฮะ5,200,000ครับสำหรับฟรีเซอร์ ติดคีย์นะไปเร็วลูกพ่อ โอ้โหไม่ติดคีย์ว่ะ ไม่ติดคีย์ว่ะเซ็งเลย โอ้ย โอเคนะผลของ item ยังอยู่นะฮะ อย่างนี้ไป อย่างนี้ โอเค ไอเทมฉันยังอยู่แต่ฉันจะตาย อุ้ย อุ้ยไอเทมอยู่จริงปะเนี่ย เฮ้ยไอเทมหมดเหรอ ไอเทมหมดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะอาการไม่ดีแล้วตอนนี้ โอ้โหเจฟีดบอกคึก เจฟีดบอกตี3รอบติดนะผม เฮ้ย กูจะตายเอ้ยโอ้โหเจฟีดหลบได้ อุ้ย เหมือนโดนเจาะเกาะมา สวยแล้ว เฮ้ย เราดูเลือดดิ เลือดเหลือน่ารักมาก โอ้โห เราจะชนะมันยังไงครับผม ผมงงมากเลยฮะ คือวัดดวงกับผมว่าเราต้องวัดดวงกับเจฟีฮะ จริงๆนะเราต้องวัดดวงกับเจฟีฮะ เท่าไหร่เนี่ย8,860,000ใช่ไหม ผมว่าใครโดนก็ตายว่ะตอนเนี้ย เซลอ่ะผมวัดดวงกับเซลตัวนี้แล้วกัน มันวัดดวงได้อยู่ไงมาตายเป็นตายเว้ย
本気を見せてやる。
ขอติดขี้ถ้าติดขี้มันก็มีสิทธิ์ตายสูงอ่ะถึงจะแพ้ทางก็เหอะ
全力で行くぞ。
เพราะ damage แรงสุดแล้วในนี้ เจฟีดเอาหน่อย เอาหน่อยเจฟีด ติดขี้ โอ้โห เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมเป็นไงล่ะ สะใจเว้ย เจฟีด ECA บังเกิด หน้าแหกกว่าเด็ก โกคูก็โกคูเหอะ บอกเลยว่าโกคูก็โกคูเหอะหน้าแหกไปเลยครับผมผ่านเรียบร้อยครับเก็บ mission เรียบร้อยหมดแล้วนะครับในที่สุดผมก็ผ่านหมดแล้วโอ้โหต้องบอกเลยว่า เอาเรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับเจฟีดเนาะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมโอ้ยต้องบอกเลยว่าลุ้นเหมือนกันนะโอ้ยเกือบไม่รอดนะ <laughs> โอเคนะครับผมเนาะก็ใครที่ยังไม่ผ่านนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะด่านค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันเนาะตัวละครต้องเยอะพอสมควรนะครับผมเนาะก็สุดท้ายนะครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม